เป็นเพราะแบบอ๋อแบ่งให้ไหมไม่แบ่งทำไม ก็เก่ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าทำเหมือนแล้วมันดีมันก็ดีนะ มันก็ดี
มันคิดได้หลายแบบ
เดียวเป็น character เรามันก็ดีนะพี่ถ้าทำให้ดี
แต่มันจะลืมท่อนประเด็นนะ
เพราะว่าท่อนแล้ว
ก็ต้องซ้อมจบไหม
ถ้าไม่อยากลืมก็ต้องใช้ใจร้องไง
เพราะเรามีตัวหลัก
ถ้าใช้ใจร้องมันก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ที่เพลงของจริงอะแตงโมก็เป็นตัวนำแล้วแบบ มันก็เขาเรียกอะไรอะ เหมือนในเพลงใน demo
เราลองมาซ้อม
มีตัวหลักของเรา
เราไม่เคยซ้อมเลยทีมกลุ่มอะ ไม่เคยเลย
อันนั้นเขาต้องนัดกันแล้วดีเขาถึงร้องรวมกัน
อันนั้นเขา pattern เดียวเขารู้ว่าใครต้องร้องอะไร
แต่เราทุก
แต่เรา
simple แต่ว่ามันแรง
คิดดูดิขนาดเพลงจับมือไว้
งั้นเตรียมไว้เลยปะล่ะอันนี้ไม่ได้แช่งนะ สมมติ week นี้ถ้าผู้หญิงออกสมมตินะเต้ยร้องแทน หรือแตงโมร้องแทนเตรียมไว้สองคน มันจะไม่มีทางออกทั้งคู่สมมตินะสมมติ ถ้า week นี้ผู้ชายออกไม่เหินฟ้าก็ตองแค่เนี้ยแล้วซ้อมกันไว้ท่อนไม่ได้อีกว่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ดิถ้าเป็นผู้ชายไงไม่ว่าจะท่อนไหนก็ตามก็เป็นเหินฟ้ากับตองร้อง ไม่ว่าใครจะออกสมมุตินะ เพราะว่าสมมติอีตองออกเหินฟ้าก็ร้องถ้าแกออกตองก็ร้องแต่ถ้าสมมติมาเลยทำเบียร์ออกไอ้นี่ก็ร้องหรือไอ้นี่ร้องมันมีหรือไง เป็น spare ไว้สองคน
ถ้ามีใครออก
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ก็ร้อง
เห็นว่า
ไม่มีใครออกก็ไม่ต้อง
เห็นชอบแบบรวมใช่ไหม
ฉันชอบให้มันถ้าแบบอย่างน้อยถ้าแบบเป็น
อะไรก็ได้
ทีละคู่อ่ะ ยัง
เป็นคู่ไหม
เป็นคู่ก็ดี
เป็นคู่ก็ได้แต่ดี
ได้ไม่ซ้ำกับเขาแต่ว่ามันก็ยังมี power มากกว่าคนเดียว
ทางเบียร์
เราอาจจะประสานกันก็ได้เพราะ
เราแบ่งท่อนกัน
ก็แบ่งท่อนเป็นชายหญิงก็ได้แต่เป็นคู่
แบ่งท่อนเป็นแบบหญิงคู่หนึ่งชายคู่หนึ่งแล้วบางท่อนก็เอาชายหญิงคู่กัน
เยอะเยอะนั่นเริ่มเหนื่อย
เริ่ม
เอาคอรัสได้ไหม
เริ่มยาก
จะได้ประสานเอา
ที่เราทำกันได้อยู่แล้วขนาดเพลงจับมือไว้แล้วยังทำได้
ไม่แต่อันนี้มันต้องเผื่อมีแบบคนออกได้ไง ถ้าแบบ
ตอนนี้เริ่มพูดไม่เหมือนเดิมแล้วนะเมื่อก่อนเราจะแบบไม่ต้องเตรียมไม่ออก
ดูวันแรกดูวันแรก
คือถ้ามีคนออกเนี่ยเรา เริ่มไม่เหมือนเดิม
ก็เป็นคู่ก็โอเคนะก็เป็น
คู่
เขาไม่อยากไปแบบเหมือนเขาใช่ไหมร้องผู้ชายหัวหญิง
แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเหมือนแล้วบางทีมันก็ดีนะแต่ว่า
ถ้าเราเหมือนใช่ป่ะเราดีเพราะพลัง
ถ้าเราเหมือนเราดีกว่ามันก็ดีไหม
หรือเราจะแบ่งไม่เหมือน
คือทำยังไงก็ดีถ้าเราทำดีจบ
เราแบ่งไม่เหมือนเขาดิสมมติบนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจมีนะอุปสรรคความผู้ชายเท่าเกินแต่ฉันไม่ไปทางใจถูกมันร้องไม่ใช่คือเราแบ่งไม่เหมือนเขาไงแต่เราเป็นหญิงล้วนกับชายล้วนแต่ไม่ต้องแบ่งท่อนเหมือนเขา
หนูว่า แบบเนี้ยที่ดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งคิดว่าใครร้องต่อ
ใช่ไหม
พอนั่งคิดแล้วมันจะกังวล
ตอนปีนี่แบบร้องท่อนไหนวะ
ร้องท่อนไหน
แล้วมันก็จะ
วะ
ร้องไม่เนียนอ่ะ
อ่ะโหวต
ได้หมด
แบบพี่เต้ยบอกอะแหละ
ยังไง
เอาแบบกลุ่มหรือแบบ
กลุ่มใช่ไหม
กลุ่มใช่ไหมกลุ่มแต่แบ่งท่อนไม่เหมือนเขา เนาะ
แบ่งไปตามลักษณะความอันนี้
เป็นบ้าอะไร
เออ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
เอาเป็นกลุ่มดีว่าแต่แบ่ง
ตองว่าไง
แบบเก๋กิ๊บเก๋
ว่าไงว่าไง
เพราะจะมี
แต่เราว่าอย่างนั้นแต่เราก็งานครึ่งครึ่งไหมเป็นคู่ไหม
เป็น
เออ
เป็น
keep character เรานิดนึง
เป็นคู่คือ
ก็ร้องเป็น
ชายชายหญิง
คู่ไม่ได้
เป็นคู่ไม่ได้สมมตินะเพลงนี้ใช้ออก สมมติเพลงนี้ใช้ออก มันก็ต้องเป็น9 คน
ก็ร้องคนเดียวไปเลย
ก็ให้คนนึงอ่ะ เตรียมมาไว้ก่อนแล้วก็มาร้องสอง
เออแต่มันก็จะยากเนาะแต่ถ้าเป็นกลุ่มไปเลยก็จบ
เป็นกลุ่ม
แต่เราไม่เหมือนเขาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งท่อนแบบใหม่ของเรา
ใช่ก็แบ่งได้อยู่แล้ว
ได้แบ่งให้แล้วแบบเดี๋ยวมี ad-lib เดี๋ยวอันนี้ ad อีกแล้วอีกแล้วเล่นเล่นไง ad เล่น
ไม่เป็นไร add ได้
ประสานกันแต่ว่าเรามีพื้นฐานได้เรามีคนเป็นเบสแบบเป็น
เฮ้ยไอ้เนี้ยไอ้ที่เปลี่ยนเป็นกลุ่มที่คิดมานานแล้วนะแต่พี่ก็คิดเหมือนแนนตอนแรกรู้สึกว่าแบบ
มันจะเหมือน
มันต้องเหมือน
ท่อนนี้จะเอาแบบที่ครูสอน
ดูไม่
นายก็คิดไงนายก็คิดตั้งนานแล้วไง
เหมือนแล้วถ้ามันดีมันก็
ทุกคนทุกคนตรงสักวันจะเป็นยางพัดไฟทำไมเราไม่เอาคอรัสที่ครูสอนมาใช้อะ
เอาละ
ใช่จริงๆเราควรเอาถ้าเอามา
ใครเป็นอะไรบ้างถ้าครบก็ครบ
ไหนลองร้องไหนลองร้องท่อนตัวเอง
เราเป็น
แต่เราเป็นต้อง3 คน
เมโลดี้
เมโลดี้เหมือนกัน
นี่ก็เมโลดี้
เบส
อันนี้โซปราโน
ออโต้หนึ่ง
มันได้นะ
ไหนลองร้อง
อยู่ด้วยกันปะเนี่ย
จริงๆได้
มีออโต้สอง
ครบเลย
ไม่มี
ไม่มีออโต้สอง
แล้วมันจะแบบ
ออโต้อ๋อก็นี่ไงออโต้สอง
ของกระตองลอง
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงนี่หว่า
ลองไหมลองไหม
ลองร้องลองร้อง
ลองไหม
แต่โซปราโนจะเยอะมากเลยนะ3 คน
มันยากมากแต่ถ้าเกิดทำได้มันก็จะ
โซปราโนมันแค่ท่อนพูแล้วมันก็ไปรวมกันกับ
ใช่
ไหนเมโลดี้
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งไปเมโลดี้เออ
ลองไหมลองไหม
เมโลดี้
ลองเล่นเล่นดูก่อนเพราะมัน
หนึ่ง
ยากมาก
เท่มากเลย
เมโลดี้ปวดท้องมาก
มันจะเท่มาก
เออของเมื่อวานก่อนดีกว่า
พอดี
ทำได้หรอเลยอะ
เออ
จะสักที
หนึ่งสองสามสักวันจะ
เป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ตืดตืดตืดจะไปเป็นดาวพร้อมกัน
ได้นะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
แต่ทำได้ก็ดีอ่ะแบบ
เราเปิดเพลง
ถ้ากับ backing track ล่ะ
ร้องไงนะ
อ่ะร้องมาร้องมา
เดี๋ยวบนทางเดินในมันไม่ได้มีพวกเจ้าผู้ทางก็มี
ฟ้าฟ้ามี สักวันจะเป็นอย่างฝันไฟ
ไหนแล้ววะ
สักวันจะเป็นอย่าง
สักวันจะ
ฝันไฟ เออเบส วันจะเป็นอย่างฝันไฟ
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเท
ได้ใจ ให้ดังฝัน
ได้
ขอเรา
ด้วย
เพราะเลยแหละ พี่บอกหายออโต้สองมันไม่เหรอ
ขอด้วย นั่งสิเธอ
อย่างฟันไฟสักวันจะเป็นอย่างฟันไฟ
นั่งนี่ไง
มันจะเป็นอย่างฟันไฟ
สัก
เดี๋ยวเราแบ่งท่อนให้เลยป่ะล่ะรอพี่หมอ
เป็นอย่างฟันไฟ
บนทางเดิน
จะทำให้ได้
จะจดไหม
เราว่าคอรัสกันมันจ้า
ให้ได้
เออแต่ถ้าเต้ยแบ่งเป็นคอรัสประสานอะไรแบบเยอะ
อ๋อตัวประสานมีอยู่แล้ว
แบบ
ประสานมี
พอจริงเดี๋ยวเราดูตามความเหมาะสมเดี๋ยวมันเยอะ
ใช่ความเหมาะสมแต่ว่ามันจะดูแบบว่า
ตอนนั้น
แตกต่าง
อันเนี้ยมันใช้แตกต่างใช่ไหมเผื่อว่าต้องมีใครออกใช่ไหมแล้ว moment นั้นต้องคุมสติกันให้อยู่ด้วยนะ ลายภาษา
พวกเราช่วยกันจำนะ
เขาว่าไม่ต้องเยอะแต่เอา
ผู้หญิง บนทางเดินแห่งความมันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกินผู้ชาย
เหมือน
แต่
อุปสรรค
บนทางเดิน